ในส่วนของผิวระนาบแนวนอนนะครับ ในผิวระนาบแนวนอนมันก็จะมีลักษณะคล้ายกับการเดือดแบบ pool boiling นะครับ โดยลักษณะการเดือดแบบ pool boiling เนี่ยค่า lambda d นะครับ หรือเป็นเราจะเรียกว่าเป็นความยาวคลื่นที่เป็นไปได้สูงสุดนะครับ lambda d ก็จะมีสมการดังนี้นะครับ ตามนี้ มันทำให้เราได้ไอ้สองส่วนที่เหลือนะครับ ว่าจำนวนฟองต่อหน่วยพื้นที่ก็จะเป็นสูตรตามนี้นะครับ แล้วก็จำนวนการสั่น ต่อหน่วยเวลานะครับที่ ตารางหนึ่งที่น้อยที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ก็คือสูตรที่เราจะใช้ก็จะมีสูตร 5.6 แล้วก็ 5.11 นี้นะครับ โดยเราจะนำทั้งสองเนี่ยไปใส่ ใน สมการหลักก็คือสมการ 5.1 นะครับ ซึ่งจากเมื่อกี้ที่เรารู้แล้วว่าพลังงานที่ส่งผ่านต่อฟองต่อหนึ่งฟองเนี่ยเป็นเท่าไหร่เรารู้แล้วแล้วจำนวนฟองต่อหนึ่งพื้นที่เราก็สามารถหาได้จาก 5.6 นะครับ แล้วก็จำนวนการสั่นที่น้อยที่สุด เราก็หาได้จาก 5.11 นะครับ พอเราใส่เข้าไปในสมการ 5.1 ปุ๊บแล้วก็ได้เป็นสมการในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสมการแบบของanalytical นะครับ ซึ่งพอไปมีคนเอาไปเปรียบเทียบการทดลองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าลักษณะของสมการเนี่ยออกมาใกล้เคียงกันนะครับ โดยสมการที่ 5.12 เป็นมาจาก analytical นะครับ ส่วน 5.13 เนี่ยจะเป็น มาจากการทดลองของคุณเบรนสันนะครับ โดยเขาบอกว่าไอ้พจน์เนี่ยครับพจน์ใหญ่ๆพจน์เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ 0.09 นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นค่าจากการทดลอง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสมการ semi empirical นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ว่าเราจะใช้สมการ 5.12 ก็ได้หรือ 5.13 ก็ได้นั่นเองนะครับ